กราบสวัสดีค่ะ คุณตาสารคามค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาสารคามเนาะค่ะ ค่ะถามเพิ่นว่าเพิ่นไปนอนงานศพค่ะเพิ่นฝันดี คนงานคนตายเนาะคุณตาเนาะ
เออนอนอยู่วัน
ค่ะ
พระเทศนั่นล่ะขึ้นไปนอน
อืม
มือนั่นละมือจบข้าเฮียนด้วยนั่น
ค่ะค่ะ
แจ้งแล้วแจ้งจังลุกมา
ค่ะ
ฝันตั้งมือนั่นล่ะบอกไปนั่นฟังอยู่
ค่ะค่ะ
สองคนมา
ค่ะ
ย่างมาพอดีเห็นรถจอดอยู่หน้าบ้านนายกกัน
ค่ะค่ะแต่ว่าฝันจังไรกะ เว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังใน คุณตา เรื่องราวความฝันน่ะ
มันจังไดตา
ฝันว่า มานอนคือจัง คนน่ะย่างขึ้นไปหาที่นะ ย่างนอนเทียบไป หลับแน่บ่หลับแน่แนวทั้งเมาเหล้าแน่เนาะ
ค่ะ
วันนี้ คือจังว่า จังบอกเลขนี่แหละคือจังว่า97นี่จังได
อืม
97เออ ก็เลย บ่ได้บอกไปหลายความนะบอกเพิ่นตอนนั้น
อืม
เพิ่นก็
เพิ่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณตา
ผู้หญิงสองคนเออ
อืม
ผู้หญิงสองคนผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มคุณตา
ผู้ หนุ่ม
ผู้หนุ่ม คุ้นหน้าคุ้นตาเพิ่นบ่คุณตา
บ่
บ่คุ้นเลย
เออ
เพิ่นมากันจักคนคุณตา
บ่คุ้น
ขึ้นไป ผู้เดียว
คนเดียว
อืม
ขึ้นไปนี่ขึ้นไปไสคุณตา ขึ้นมาหม้องคุณตานอนนี่
เออ
อยู่เรือนนี่
พอแล้วมันงานศพที่ไปนอนอยู่
โอ
อ๋อ
ขึ้นน่ะ
้
ค่ะ
ไปนอนอยู่งานศพ
ไปนอนอยู่บนพระเกียรติบนรถศพมัน
อืม
ไปนอนเฝ้าศพเอาง่ายๆซะเนาะคุณตาเนาะ
เออ
ไปนอนเรือนงานเรือน
เอองานศพมันละ
ดีเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ
มันเป็นญาติกัน
บาดฝันเห็นผู้หญิงสองคนนี่ย่างขึ้นมาหา
อืม
มาบอกเลข
ขึ้น ว่าจังว่าขึ้นไปวัดเอ้ามาหยังล่ะวะ ว่า คือยังว่าบอกเลขคืออันนี้ก็แล้วสิเทียบแน่บ่เทียบแน่น่ะทั้งเมาเหล้าแน่ว่าเอาตัวใดล่ะวะ97ล่ะวะ
97ตัวเดียวนี่บ่
อืม
เวลางานคนตายนั่นเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
แต่ว่าก็เป็นผู้หญิงขึ้นไปหาไปบอกเลย
เออ
อืม
ก็สิบ่แม่นวิญญาณเพิ่นบ่
บ่ฮู้คือกันเดี๋ยว
ฮะคุณตา คนอายุหลายปานใดที่เพิ่นเสียชีวิตนี่คุณตา
91
91 ปี
เออ
ก็เป็นคนที่คุ้นเคยกับคุณตานี่ล่ะก็เลยไปนอนอยู่เป็นหมู่เพิ่น
อืมทั้งมันญาติทั้ง
ค่ะ
ลูกชายลูกมันเป็นแน่นะ
บาดนี้ตกจั่งกลางคืนมา คือจั่งฝันแหน่บ่แหน่
เออมันทั้งเมาแน่เนาะ
เห็นเป็นเงาบ่เห็นเป็นเงาบ่หรือเห็นเป็นโตเลย
นะ แล้วเป็นคนย่างไปหา
โอ
แนวนอนอยู่ก็แค่เนาะ
้
ย่างเป็นตัวโยงโยงเลยวะ
เออ
มันใส่เสื้อผ้าพื้นละสีใดคุณตา
คือจังใส่คือจังชุดเสียลายๆจังซี่ล่ะ
โอ้
นั่งไป ก็เรียกว่าเอ้ามาจังไดล่ะวะ มันที่เรียกเด้อบ่เนาะถ้าเรียกแล้ววะ97แล้ววะเอ้า
โอ
อืม้
ก็เรียกเมียขึ้นเอ้า
ขึ้นไปบอกเลยเนาะ
ก็
ฝัน
บ่แน่อาจจะเป็น
ตื่นเช้า
วิญญาณของคุณยายผู้นั้นก็ได้ที่เสียชีวิตเนาะ
ค่ะ
รู้บ่ลักษณะเฒ่าบ่คุณตา
บ่ทันเฒ่าผู้ย่างขึ้นไปหาเออ
บ่ทันเฒ่าหนุ่มบ่
บ่หนุ่มปานใดแต่ว่า
ก็เป็นกลางบ่ค่ะเป็น
คนแก่เกือบสิแก่แหน่พุ่นล่ะ
กลาง
โอ
แต่ว่า
้
หั้นบ่เฒ่า
ๆอืม
สิย่างขึ้นไปหา
คนช่วงประมาณ50-60นี่ล่ะ
เออ
แต่ว่าบ่ได้ถึงขนาดว่า80-90คือยายที่เสียชีวิตไปนั่น
อืม
อืม
ก็บ่แน่ก็อาจจะผีอยู่นำวัดเนาะ
แถวๆเนาะ
คุณตาเนาะ
เออ
ค่ะ
มาบอกเลขเลย
อืม
ก็อยากสำคัญแหน่อยู่เดะเนาะคุณตาเนาะเพราะว่า
เออก็ไปบ้านเขาตะแกกเขาเจ้าลำมันนั่นก็ได้
โอ
เขาวัดวัดหมู่นั่น
้ค่ะ
ออกหน้าพระวัน เอาตะแกก
ค่ะ
ให้เพิ่น
อืมค่ะ
อื
ค่ะ
ม
97ตัวเดียวเลย
เออ
โดดๆเลย
<chuckles>
คุณตามีตัวเลขที่มักบ่คะงวดนี้
นะ
ตัวเลขที่คุณตามักมีบ่งวดนี้
บ่ครับ แต่ว่าพอมา ย่างมาพอดีเห็นรถปิกอัพมาหั่น เพิ่นก็เลยถามมาแต่งานศพบ่ฝันบ่ล่ะพ่อใหญ่เพิ่นเอาว่า ฝันอยู่แล้วล่ะว่า
อืม
ค่ะค่ะ
ตัวใดล่ะว่าซั่นเนาะก็บอกเขาเจ้าว่า97แล้วล่ะ
อื
อืมก็บอกคือเจ้า
ม
แต่ว่า
ไป
อืม
ก็อย่าลืมเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
บางท่านอาจสิว่า9779นี่ออกไปแล้ว แต่ว่า7กับ1ตัวเดียวกันเนาะก็อยากให้ท่านผู้ชมกัน91ไว้นำแน่ค่ะ
เออ
สำหรับตัวแอดเองเนาะ
แต่ว่าอายุเพิ่น 91น่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปนอนอยู่เรือนเพิ่นเนาะคุณตาเนาะบ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดรู้บ่คะ
บ่ฮู้เลยมันสิ
บ่จักก็บ่เป็นหยังเนาะคุณตาเนาะ
เอ้า บ่แม่นมีใบนั่นอยู่บ่อยู่หั่นใบงานเพิ่นมาหา
อื
ค่ะว่าเป็นหยังค่ะ
ค่ะ
ม
เออ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวจั่งใดจั่งสิติดตามอีก เทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะว่าบ้านเลขที่ที่คุณตานอนนี่
อื มๆๆใกล้ๆมื้อจังมาหาอีกทีหนึ่งเด้อ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
หานั่น
แต่ว่าตัวเลขที่คุณตาสารคามให้มานี่ก็ถือว่าชัดเจนแล้วเดะ
ค่ะ
เพราะ
ค่ะ
มันจะ
ว่าบอกเป็นโตปานนี้เนาะ
ค่ะ
อืม
ก็เว้าถึงบ้านเลขที่นี่ท่านผู้ชมอยากกันไว้ก็กันได้อยู่แต่ว่าสำหรับตัวแอดว่ามันชัดเจนแล้วเนาะ
แต่ ว่าอายุเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
91นะอายุ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ตาอายุเท่าใดตาเดี๋ยวนี้
77
77ปี
เออ
บาดนี้คันคุณตาฝันว่ามี
77
คนหรือว่าผีมาบอกจั่งซี้นี่ เข้าบ่คุณตาบอกตรงๆจั่งซี้
มันบางทีก็เข้าบางทีก็บ่เข้าจังซี้นะ
โอ้ก็แล้วแต่
อืมค่ะ
เออแล้วแต่จังหวะมัน
เนาะคุณตาเนาะก็บอกบ่ถูกคือกัน
เออ
ค่ะแต่ว่าคุณตาสารคามนี่เพิ่นก็ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม ฝันรอบใดก็บ่พลาดรอบนั้นคือจั่งฝันว่า ถูกผึ้งต่อยเนาะคุณตาเนาะ
เออ
ก็พากันเว้าภาษากลางแหน่ก็โอ้ขอโทษ
ค่ะ
โอ้ 05 04 05เนาะ
ขออภัยเนาะ FC เนาะก็ ค่ะก็เว้าไทยบ่ค่อย
ค่ะ
อืม
เก่งปานใดก็เอาอีสานบ้านเรานี่ล่ะเนาะตาเนาะ
<laughs> เออ
ค่ะ
ค่ะฟื้นไปแล้วก็เว่าบ่เป็นเนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะก็เลยหยุด
ค่ะ
ก็จั่งใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเอาไปเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม
อืมเดี๋ยวสิ นั่นอีกทีหนึ่งดอก
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเบิ่ง มันอีกหลายมื้ออยู่ดอก
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณตาหลายๆ ค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันนั่นก็จังสิมา
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งสรุปตัวเลขของคุณตาสารคามเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ97ค่ะท่านผู้ชม91นี่กันไว้เนาะค่ะเนาะอายุของคุณตาสารคามเองนี่77ปีค่ะ ประจำงวดวันที่16เมษายนค่ะ2567ค่ะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่คุณตาสารคามนำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ คลับคล้ายคลับคลาฝันแน่บ่แน่ค่ะท่านผู้ชม จั่งหนึ่งก็คือฝันจั่งหนึ่งก็บ่คือฝันคุณตาเพิ่นว่าคลับคล้ายคลับคลาเนาะค่ะเนาะสิฝันก็บ่ฝันสิอีหลีก็บ่แม่นอีหลีจั่งซี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะคุณตาเพิ่นว่าเห็นผู้หญิงอายุประมาณ50ถึง60ปีค่ะท่านผู้ชม มาบอกเลขค่ะว่าซื้อเอาเด้อเลขตัวนี้97ว่าซั่นแต่ว่าในความฝันนั้นคุณตาเพิ่นก็บ่ได้ว่าจั่งใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะบาดนี้ตอนที่คุณตาฝันนั่นคุณตาเพิ่นว่าเพิ่นได้ไปนอนอยู่งานศพค่ะท่านผู้ชม งานศพเนาะค่ะเนาะไปเฝ้าศพค่ะท่านผู้ชมเป็นอันญาติพี่น้องร่วมบ้านเพิ่นนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมไปเฝ้าศพนอนเฝ้าศพเนาะค่ะเนาะอยู่ดีๆก็มีผู้หญิงค่ะอายุประมาณ50ถึง60ปี มาบอกเลขค่ะ ว่าซื้อเอาแน่เลขตัวนี้97ว่าซั่นจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับคุณตาสารคามเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ